ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับฉีดพ่นสวนยางนะครับสำหรับสวนนี้เป็น ฉีดครั้งที่เจ็ดนะครับครั้งที่เจ็ดนะครับสวนที่ของดรกรสุขเกษมนะครับ หลังหลังจากฉีดไปแล้วหกครั้งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ เปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะ
เปลี่ยนแปลงค่ะ
เป็นไงบ้าง
อืมลำต้นก็สวยเนี่ย
อ่าลำต้นสวยนะ
อ่ะจ้ะ
นะพวกตุ๊กกงตุ๊กแกก็เริ่มหายไปแล้วนะตีนตุ๊กแกครับนี่แหละ
ค่ะใช่
แล้วเป็นไงใบ
ใบเขียวเขียวเข้มขึ้นค่ะ
เขียวเข้มขึ้นเนาะ
อ่าจ้ะ
มารู้สึกมันที่ที่แตกยอดใหม่ก็แตกมาเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่
ใบรู้สึกมันหนาขึ้น
ค่ะ
เนาะเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนนี้ออกเหลืองๆเนาะใบอ่าตอนนี้รู้สึกว่าใบเขา
ใช่ใช่ มันมันจะสมบูรณ์ขึ้นมา
อ่าสมบูรณ์ขึ้นและเขียวเข้มขึ้นนะครับ
อ่า ค่ะ
นี่ฮะ
ผิวพรรณก็ดีขึ้น
อ่าผิวก็ดีขึ้นเนาะ
แล้วก็นั่นนะยางจะแตกแล้ว
อ่า
อยากออกแย่แล้วนั่นน่ะอ่า
อ่าอ๋อครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อนี่เริ่มเริ่มออกหน่อยเนาะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเริ่มแตก
ยางเขาอยากอยาก
ครับอยากอยากจะกรีดแย่แล้วเพราะว่า
ใช่ใช่
น้ำน้ำยางมันมัน
น้ำยาง
ดันในต้นเหรอ
จ้ะ
อ๋อครับ
มันมันสมบูรณ์ไง
มันสมบูรณ์ครับต้นสมบูรณ์นะฮะ
เออ
ก็น้ำยาง หลังจากกรีดเป็นไงน้ำยาง
น้ำยางขาว
ครับ
ข้นแล้วไปชั่งได้น้ำหนักดี
อ่า น้ำหนักดีด้วยน่านะครับน้ำยางจะขาวนะครับ
ค่ะน้ำหนักดี ค่ะ
กรีดง่าย
ติดง่ายหน้ายางใช่ใช่
เนาะเปลือกจะนิ่ม หน้ายางเปลือกจะนิ่มนะครับ
จ้ะ
เนี่ยฮะ สำหรับวันนี้ก็เราก็จะฉีดเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับครั้งที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการบินโดรนนะครับใช้ตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับอัตราส่วนในการบินนะครับ อัตราส่วนผสมคือ หนึ่งขวดห้าร้อยซีซี ใช้ผสมกับน้ำสองร้อยลิตรนะครับเป็นอัตราส่วนของ
อ่ะ
การใช้โดรนบิน
อ่ะน้ำยาน้ำยาเราอยู่ไหน
นะครับ ครับ อ่าไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการบินนะครับเดี๋ยวจะทำการบินพ่นพ่นให้ทั่วสวนนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา